สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทำไมแม่ไม่รอกินข้าวกับหนูก่อน ลูกสาวหอบกับข้าวมาให้แม่กิน หัวใจคนเป็นลูกแทบขาด เมื่อตั้งใจหอบกับข้าว หวังเอามาให้แม่วัยชรากิน สุดท้ายต้องพบกับความสูญเสียอย่างหดหู่ เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม ร้อยตำรวจเอกเจริญชัย โพธิสาราช รองสวสอบสวนสภ.นครหลวง ได้รับแจ้งเหตุ มีผู้เสียชีวิตสาเหตุจมน้ำ เหตุเกิดบริเวณใต้ถุนบ้านเลขที่ 62/1 หมู่ 7 ตำบลบ่อโพง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยอยุธยารวมใจ ในที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูง บริเวณใต้ถุนบ้านพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นหญิง 1 ราย ชื่อนางเยี่ยมโตฤทธิ์อายุ 84 ปีสภาพนอนหงาย ขดตัวจมน้ำอยู่ข้างที่นอน เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยอยุธยาจึงได้นำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาชันสูตรเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย คาดเสียชีวิตมาแล้วประมาณ 1 ชั่วโมง สอบถามหลานสาวเล่าว่า ตนเองนอนอยู่บนบ้านส่วนคุณยายนั้นนอนอยู่ใต้ถุนบ้าน ยายป่วยติดเตียงมาหลายปีแล้ว เมื่อเช้าลูกสาวยายเอาข้าวมาให้ และไม่พบยายจึงเปิดมุ้งดู แต่ไม่เจอจึงมองไปข้างเตียงก็พบว่าร่างยายจมน้ำเสียชีวิตแล้ว โดยก่อนหน้านั้นตนไม่ได้ยินเสียงยายร้องเรียกแต่อย่างใด ทางด้านนางบุญเจิดโตฤทธิ์อายุ 50 ปีลูกสาวเล่าว่า แม่ของตนเองนอนป่วยติดเตียงตามองไม่เห็น ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ และได้นอนอยู่ใต้ถุนบ้านมานานแล้ว ซึ่งเมื่อช่วงเช้าตั้งใจเอากับข้าวมาให้แม่ แต่พอเปิดมุ้งดู ก็ไม่เจอแม่อยู่ในมุ้ง จึงได้มองหาข้างนอกที่นอน ก่อนจะพบแม่นอนจมน้ำเสียชีวิตแล้ว หัวอกคนเป็นลูกเสียใจเป็นอย่างมากที่แม่ต้องมาเสียชีวิตแบบนี้ ปกติแล้วบริเวณหลังบ้านและใต้ถุนบ้านเป็นพื้นดินแห้งไม่มีน้ำ แต่ช่วงหลังที่มีฝนตกลงมาจึงเกิดน้ำท่วมขัง เกือบถึงพื้นไม้ที่แม่นอน เมื่อช่วงเวลา 3 นาฬิกาหลานสาวยังได้ยินเสียงคุณยายอยู่เลย คาดว่าช่วงเช้ามืดแม่อาจจะเปิดมุ้งแล้วเกิดพลาด คว่ำลงไปในน้ำช่วยเหลือตนเองไม่ได้ กว่าจะมาเจอก็เสียชีวิตแล้ว การเสียชีวิตครั้งนี้ครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต ซึ่งทางพนักงานสอบสวนให้เจ้าหน้าที่สมาคมอยุธยารวมใจ หน่วยกู้ภัยอยุธยานำร่างผู้เสียชีวิตส่งมอบให้ญาติเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป ทั้งนี้ทีมงานขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณยายด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปของกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ